สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และผมขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบลที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง น้องอุ๋งอิ๋ง ที่เดินทางไปทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ วันที่สี่กันยา หกเจ็ด คือวันที่ <coughs> วันที่ห้า น้องก็ได้ ไปแสดง และร้องเพลง อยู่ที่ร้าน เนวัว และวันที่หก น้องก็ไปร้องที่ร้าน นิวสยาม และวันต่อมาน้องก็ได้ไปร้องที่ ร้าน มุม ปาก โตเกียว และสี่น้องก็ได้ไปร้อง เพลงที่ ร้านยิ่งลักษณ์และตอนกลางวันน้องก็ได้ไปตลาดร้องเพลงที่ตลาด นาริตะ ผลปรากฏว่า FC ของน้องอุ๋งอิ๋งและ FC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้การต้อนรับน้องเป็นอย่างมากทั้ง สี่และห้าที่ และได้รับทิป เป็นจำนวนเยอะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทาง ประเทศญี่ปุ่น ให้ความอบอุ่น แก่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับน้องก็ได้ ไปหาประสบการณ์ จากประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ประสบการณ์ เพิ่มมากขึ้น ทำให้น้องมั่นใจ และ มีความเชื่อมั่น ในตัวของ พ่อโจ ที่นำพาลูกไปหาประสบการณ์ ในต่างประเทศคือประเทศญี่ปุ่น และถ้ามีโอกาสต่อไป บอสโจคงจะได้พาน้องอุ๋งอิ๋ง ไปทัวร์ แถวยุโรป สำหรับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ และผมขอฝาก FC ส.โรจน์อุบลกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ